เย็กเกียด
แม่ขอ
มะนาวมีไหมเอ่ย
จินตราตำส้มตำเตะหิงเอ้ยมันเปล่าไอ้ไอ้หนึ่งเรือหมออย
นี่ไง มีแล้ว
นี่มะนาวเอามาจากเราเห็นไหมไม่มีใครอยากปลูก ผลสุดท้ายก็ได้อันนี้แหละ
ใครว่าไม่อยากปลูก
ดูดิ นี่เต็มเลย
ใครครูด
นี่มันกิน
อุ้ยแน่เพล
เออเพลจนนู่ร่วงนู่นนู่นนู่น
ไม่เอาอันร่วง นี่ดูอันนี้ก็พอ
นี่ ดูดิเอามาจากบ้านยายตานะเนี่ย ดูดิ รอดอยู่ต้นเดียวนะ
ใช่
อืมว่าจะตัดทิ้งแล้วของฉันนะ
ตัดเถอะเอ้ย
ไม่ไม่ตัดออกมันมันมันเยอะเกิน
แต่งมัน
อืมนี่ออกดอกกินทั้งปีเลย
จึงเพลแล้วเนาะ
เออ
โอ้โหสเนปี
หาแต่ หาแต่มะนาวไอ้นั่นมะนาวนี่สวยจะตายนี่อินตรามาจากบ้านยายดูดินี่อันนี้มันอยู่ด้วยอุ้ยดูนี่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 เป็นพวงเลยบ้านยายทิ้งทิ้งฟางๆนะ ไม่ได้รดน้ำเลย ได้กินตลอดทั้งปีเลย อันนี้ดูเขารดน้ำดูแลอย่างดี ต้นเล็ก ๆ อย่างนี้มันก็ สวยดิ ดูดูดิ ดูลูกดูลูกอุ้ยนี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้แดดส่อง นี่ดู เป็นพวงเป็นพวงเลยอืมขุดทิ้งทิ้งคว้างๆก็ได้กินทั้งปีแหละในต้นกาแฟจินตราอยู่ไหนวะอืมอืมเก็บไปกินกับส้มตำอีกไม่มีใครกิน เดี๋ยวว่างๆจะแกงไตปลามากิน ตอนนี้ยังไม่ว่างเลยเนี่ยเดี๋ยวแฟนกินส้มตำเสร็จแฟนยายจะพาไปเลาะเองละ ไปหาดูชอบป่ายาง ไม่มีใครเขากินกินคนเดียวนี่หลักกาแฟจินตราอยู่แถวๆนี้ อืมมะนาวที่เขาปลูกในท่อไม่ได้เรื่องเลยลาดกไหม
ดกอยู่ไหน
แล้วของแกล่ะข้างหน้าไม่ดกเลยเอาของพอลามา
ท้องเย็นก็กำลังดกกำลังเป็นลูก
มันเด็ดสมอเร่ กาแฟ
ว่าเด็กจะรอไม่เด็กดอกกีมันดันแม่เป็นไรเนี่ย
อืมไม่จะไงไปปล่อยหน่อยอื้อหือแซ่บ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 อ้าวกินโชว์หน่อย
บินมาแต่นู่นเลยอ่ะ
อ้า วเอ้ย มันน่ากินเหลือเกิ
จ้า
น หวานอร่อยมากเลยแตงโม
โอเคจ้า หนูเข่าได้แล้วหนู
อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
โอ้
อนุลูกใครคะ
อันผู้หนึงก็โดนดัวผู้หนึงก็น่าสนวนอยู่เลย
อาหนูลูกใครคะอาหนู ลูกไม่จินเฮ้ยลูกไม่จิน
บอกให้ทาให้ทาเห็นบ่
บ่เป็นหยังลูกเดี๋ยวค่อยแรงเขาตำใหม่อีก เดี๋ยวแม่ตำให้ล้างให้ดีๆก่อน
มืออื่นนะ โอ้มือนี้นะตำอีก
อืม
yes
อืม
ได้ข่าวเอ่ยละ อืม
นี่พี่
อยู่แล้วอึเอาเดี๋ยวแม่
สี่สิบบาท
ข้าวอะไร
เอาหมูกรอบ
นี่มันเลือดเจนจิ้มมันซิมลวกมีปะ
เอาหกสิบบาท
อ้าวเงียบแล้วกันน้องใบร์ทกินผักเก่งนะน้องใบร์ทกิน
มาทางไหน
เพิ่นโทรไปหาเพิ่นบอกเสียงบ่เหมือนไอ้ฝนเลย
ผักเก่ง
บอกให้เพิ่นเฮ็ดทา
เฮ็ดถ่ายอิหยังเพิ่นบ่ได้เฮ็ดถ่าย
น้องใบร์ทกินโชว์สิ
เพิ่นเฮ็ดใหม่โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตอนหนูไปถึง
นั่นแหละ
หนูก็หนูกำลังนั่งสั่งหนูก็สั่งเพิ่นก็เฮ็ด
แซ่
ก็จะเสพแทหนู
บแซ่บ
เพิ่นผัดเองเนาะเพิ่น
ผัดอะไรอย่างนี้
หมูกรอบ
โอ้ร้านนี้นะ
มากัน
ไม่ใช่
ไม่ไม่
หมดระบอกอันพูพงไปพัฒนง
อยู่ไหน
โอ
พัฒนา
ตกลงจานแล้ว
กงโก
อืมบังโก
อันตะมัว
อุ้ยได้เยอะอ่ะสี่
ฮะ
โอ้บังโกร้านตรงไหน
สิบบาท
อยากชิมหมูอ่ะขอชิมหน่อย
ไม่เติม
ร้านตรงไหนฝน
แม่
ร้านอยู่ในซอยในหมู่บ้านเลย
แม่จ๋า เอาอีก
โอ้เหรอ
ต้องต้นมะขามใหญ่ๆอ่ะ
เอาอะไรลูก
เอ้าเหรอ
เห็นบ่บันไอ้ตาย
ไม่รู้จักนึกว่ามัน
เฮ็ดบาปหอยแห้ง
อืมอร่อย
คนทองนี่เอามาแม่นคนทองนี่ยังบ่ทันเสด็จมาได้นี่
อยู่โรงเรียนครูหนูก็สั่งอันนี้แหละไปโคตรแซ่บเลย
อืม อืม
ดูมุกเมาหมดแล้วอ่ะ
และอร่อยมาก
มุกเมาไม่ว่างมียายาแช่ก็พอค่อยไม่รู้จะกินอ่ะ
โคตรแซ่บอะแค่เส้นแค่หมูก็อืม
เขาแซ่บเหรอ
คนเอาสามสิบเนาะโอเค
หืม
คนเนี่ยนะเลย
แต่เหลือเดียวได้หามา
อื้อหือ
มันเล็กไหม
เล็กมาก เออทำไมมันเล็กจัง
ไม่รู้
อีกหน่อยก็อีกหน่อยก็น้อยหนึ่งมันจะบ่มีเนื้อ
ในรูปโตบางไงเลย
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ หนูไม่คุ้นจะกินปูม้าหรอกปูอะไรหนูก็ไม่รู้จะกิน ไม่รู้ไอ้ซื้อยุงเถียกับโต๊ะสมิแหละ
อืมไอ้คนอยู่อยู่
อืมนั่นอยู่แต่บอลบอลเฮามันอยู่มันติดทะเลบ่
แม่นมั้งแต่พวกหนูซื้อแถวละสิบตัวเท่านี้แหละนะสิบบาทสิบสองบาท
อืมกินโชว์แล้ว
ซื้อให้เขากินนะ
หืม
ขึ้นมาก่อน
อืม
แซ่บ
อืม
ถูกเหตุตามเจาะ
อ๋อผักลืมกิน ผักไม่ก็อร่อยอร่อยเว้ย
ผักอร่อย
เจ้าอาจสิไก่ทะเลหรือเปล่า
มันทากับส้มตำ
อืมอื
อยู่บางบอนเอ้ยอยู่
ม อร่อย
นุ่นนะติดทะเล
ไม่รู้แหละ
อีก
ไปหาตัวใหญ่ก่อนไปกัน
อืมเวลาปากแข็งเลย
ไม่มันมีตัวเล็กมากก็มีมันมาหาอะไรค่ะ ใช่
ไม่มีหอยแครงนะหอยแครงมีไหม
หอยแครงมีไหม
นี่ค่ะยัง
ฮะ
เราไม่ได้เอามา
มันสดอยู่เด้เนี่ย
อืมกดอยู่
มันบอกตำอร่อย
ก็ตำสิคะ
บ่ทันแล้ว
ตำอีหยังล่ะบอกให้ทาแป๊บหนึ่งเอง
โอ้บิดมาเลยเด้นี่
อืม
ผักกำเคยหนูนางเงือบเขลียน
สิมาเด้อบายกินกระส่าง
น่ากินอยู่หรอกเนาะ
อืมน่ากินอยู่อ่ะผัดอืม
เหลืออยู่เอาเอาเอา
เอามาสักร้อยหนึ่งทั้งนั้น
โยนปะละนี่
เอาไปให้เอ็มกินตอนเย็น
ใส่กินก่อนเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่า
มันสดอยู่
เอาไปนึ่งจิ้มน้ำจิ้มเอาเหรอ
จังไหนอันไหนบอกหนูเลยว่าสดบ่สดดูสิได้ด่าทางหุ่น
ใช่ไหม
นึ่งอะไรตัวเล็ก
ต่อ
หนึ่งต้น
แล้วไปทำอะไรล่ะ
ผัดผัดผงกะหรี่โอ
กินแน่
เออผัดผงกะหรี่
สิบบาท
ไม่มีกะหรี่ผง
กระซึ่ง
อยู่ไหนล่ะ
ผัดกะหรี่
ซื้ออยู่ไหนอะ
ผู้บันไพ่กันนี่
อืมใครจะไปไผ่ชนะเลย
เดี๋ยวเขาผัดปกกะลี่
เมื่อวานหนูเห็นไอเอ็มไปซื้ออันนั้นพอดีเลย
ผัดกะหรี่
อืม
ไอที่ติดบอนะ
อืม
คุณไม่เป็ดบอก
บอ
อืม
โอบังโกเอาเยอะนะเนี่ยดูสิ
ของอ๋อของ
อืม
มองหลังๆเสร็จล้างกันบ่
มา
อืมว่าหลาย
อืม
แล้วหมูกรอบแล้วกินไปเลยห้าสิบบ่
อยู่กรุงเทพได้สี่ตอน
สี่สิบ
โอ้อันท้าสี่สิบ
ได้เยอะ
อืมเพิ่งได้
ไว้เงือบไว้เดี๋ยวตำหงสิหน่อยใส่ตาคน
แม่จะเอาอีก
อืมกินโชว์กินโชว์กินโชว์กล่องแล้วเอาไปลบให้น้องใบร์ทโชว์กล่องอืมอร่อย
อ่ะอ่ะคุณโชว์ด้วยหนูลูกใครคะบอกเขาด้วย
อืมโชว์ด้วย
ไอ้ข้าง
เดี๋ยวเขาไม่รู้
ถ้าหู
มาเหรอ
ถ้าหูว่าเจ้าตั้มนี่ข่อยสิบ่ฝ่ามาเลย
อื
เป็นไง
ม
กระฝนว่าสิตั้มบักฮุง
หืม
ก็ข่อยคิดว่าสิตั้มฮุงใส่ปูก็เลยฝ่าบิดมายังคัก
เดี๋ยวก็ว่าสิใส่แล้วนะนั่นทั้งนั้นหิว ตักประชดอยู่
อีกแค่แป๊บเดียวเห็นไหม
เราจะไปรู้แป๊บเดียวขนาดไหนอะ
เสี้ยววินาทีเอง
เมื่อถ้าบ่เป็นไอโฟนถ้าบ่แม่นคนท้องข่อยสิบ่มาให้เร็ว
อืมกินข้าวหมูกรอบไปแล้ว
เอ้ย
มันก็ไม่อร่อยแล้วฝนถูกแล้วแหละ
คนท้องเขาก็เลยฝ่าบิดมาว่าซั่น
แล้ว แล้วจะกินอะไรเนี่ย จะกินส้มตำหรือจะกินข้าว
อุ๊ยเครื่องมาจำด้วย
เอามา
อื้อหือ
อืมอร่อย
ผัดผงกะหรี่ก็ผัดยังไงผัดผงกะหรี่
แม่เอาอีก
เนี่ยกระจับเอาสิลูก
ทำไม่กิน
ทำเครื่องกะลี่ได้ทั้งบ้านอันนี้
กะหรี่มาผัดนะไม่อยากผัดเป็นทำไม่เป็น
นี่กับผัดมันแจกเต้เคยอาจารย์ผัดอะไร
แม่จ๋าแต่แม่จ๋าให้หน่อย
อร่อยอยู่นะหนูว่า
อืม
แม่จ๋าแม่จ๋าให้หน่อย
รู้แต่ว่าใส่ไข่ รู้แต่ว่าใส่ไข่
ใส่ไข่
เอาเอาอร่อยหนึ่งบอก
บ่ใส่ก็ได้
จ้ะ
มีน้ำแข็งไหมอะ
มีไม่ใส่ละ
อืมแล้วตู้อะ
มี อันทั้งหน่อยลูก
แม่ไปเจอกัน
ไปใส่ เดี๋ยวเขาไปใส่พร้อมกันฝน
เลยหาตรงพี่หน้ามันลวก
เอาไปใส่พร้อมกัน
เฮ้ยเลย
แป๊บนึงโอ้
เอาตรงมาพี่หน้า
รับมา
กี่สอง
จ้า
โอ้
โอ้มันยังเลือกเส้นหนาเมียนเนี่ยมันให้ท่องกันเลย <laughs> สมองแห่งเกียวพอง <laughs> รับที่มั่ว รับจากแพเขามา
นี่ไงนี่ไงตัว
แพเขามาส่งก็ไปรับเอาอยู่ภูขัน
อืม
วันไหนมีหอยแครงบอกมาเด้อ
จ้า แบบช่วงนี้สิห่างๆแน่เพราะว่า มันเอามาขายสองเทื่อนะอย่างเขาก็อยาก
เอาหอยแครงบ่เอาหอยคาง
ไม่ใช่หอยคางวันนั้นนะ
หอย
นั่น
วันนั้นไม่ใช่หอยคางนะวันนั้นหอยแครงอันนั้น
แครงคุยนั่นแหละ
ปลาหมึกมาอยู่หมดได้ไงเนาะเด้อ
เออ นะ
แม่ฝนน่ะแล้วลุยอือ
ปลาหมึกนะ เนียงเนียงก็ติงอมเมียเขาเนี่ยบ่เห็นเนาะว่าถึงเนาะเขาเอามาให้เราแบบนั้นน่ะ
เออเลยลงไป
แต่เพิ่งที่ที่ขายมาเพิ่งมีปลาหมึกนะที่ว่าไม่สดน่ะ
แต่สมสดนี่หนักมันเละอะเละเตะ
ก็เลยมันสดนะอม
เออ
อืม
โอ้
ไม่แต่ตะเน่งแต่กินมันก็มันปรับเนี่ยก็ได้ปะเนี่ยมันตะเน่งนะ
อืม
ก็ถ้าลองมันตะเน่งอ่ะใส่ใส่นะ
เดี๋ยวก็ว่าเรื่องมาอยู่คนเดียว
อืม
ไม่อยากรู้ไง
โอ้บ่มีอยู่ก็ก็อยู่มาเรื่อยๆแล้วก็
อืม เพราะว่าเราก็มาถ้ามันไม่โอเค
แล้วก็ลูกค้าเนาะ
แต่อมเบอร์เบอร์มันบ่โอเคเขาก็บ่เอามาไงเพราะว่าเราก็เสียลูกค้าเหมือนกัน
แม่นค่ะ
มันเคยจะเป็นฝนอันบอกแชร์อิ่มไปตาสิแตกอยู่เซลได้เลยนะ
อืมอืมอืม
กินโชว์กินโชว์กินโชว์อืมเอาไหม
เปรี้ยว
กูเลยติงติงกับติงติงไปกูกินก่อนเมื่อยแล้ว เขามาส่งไหมฝน
ใคร
เนี่ย ข้าวอ่ะ
มา
ที่มุมมาส่งบอก
ถ้าถ้าเขาว่าง
ไอ้ยมุมมาส่ง
ไม่รู้
รถเบนสีแดงอะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมาก
มันสวยมาแล้วบอกอืม
อืมอร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยว อะไรเปรี้ยวแตงโมอืมไม่
เปรี้ยว
แม่ให้กินแตงโมบูดวะ
เปรี้ยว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 
ไม่พอ
เปรี้ยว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 
อ้าวลูก
ไอ้
รูปแขน
ไอ้สิไอ้ไงเสียงกันสิ
เปรี้ยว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 
รวบ
แม่เอาอีกแตงโม
กินแล้วจะไปนอนก่อน
แม่ผิด
มาแล้วไม่มีก๋วยเตี๋ยวกินส้มตำด้วย
แม่นั่ง
เออไม่ได้สิขาย
ไม่ว่านักปิ้งนะไอ้สิบายสันนำไปหลวก
แม่เอาแตงโมอีก
นั่งยังปวดหลังเลย
นี่กินจะอยู่ให้ยัง
อืม
หืมอันไผ่จะพูกเบี้ย
หืม
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆจะนั่งเวอร์
โอ้ย
เธอเป๊ะเป๊ะเป๊ะหน่อยไม่เหมือนแต่ของเด็กเล่นตรู เออเออจริงจริงจะเออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อะไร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 โชว์โชว์เออเออเออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มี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 นางลมนะมีนางลมนะมีหอยนางรมนะคะ
อุ้ยกินไม่ค่อยเป็น
หยาบสด
กินไม่เป็น
ฮะ
ไข่มันสด
อืมกินไม่เป็น
บ่มสดก็เรียนจะไงเขา
แซ่บอยู่ นี่ปากเธอ
นกกินอยู่เพชรบุรีนะแกะสดๆ
กินอยู่
ไอ้บ่าย
อร่อยมาก
มันแกะสดๆจากทะเลเลย
ของคืออ่ะ
หวาน
อืม
โอ้ยตือหามากินกวงนี่แต่ละก็โต
คือเรามองไม่ออกแล้วในสดหมดเพราะเราไม่กินอ่ะ
มันก็จริง มันก็อร่อยกว่ากุ้งสดนิดนึงแต่ก็กินแบบอืมไม่มั่นใจ
เนาะ
<laughs> ไม่มันยังไงอะ
ลวกก็ได้ มันก็อยู่ความชอบของใครของมัน
อืมกลางประเดกคอยจิ้มมือคอยซื้อ
น้ำจิ้มอะไรน้ำพริกอะไรนี่
ปลาซาบะกับปลาเด็ก
เหมือน ชอบเหมือนโดนกระดูกกระดูกเหมือนเหมือนหนูเลย
เลยกินนะคือหนูเป็นที่คนจับหรือเปล่า
อยู่แนวสีจ๊อก
ใครจะไปรู้เนี่ย
เปรี้ยวแม่แม่จ๋า
อืมอืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่หวาน
นะป้อน
ไม่เอา
ป้อนหน่อยจะเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
พ่อละคอย
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
ถือกันนี้อยู่เลยอ่ะ
มาให้อยู่กับยายมี่กับบ่อยู่
เอิง เอิงจ่อเลย
บ่จะเอาจอปั้นเลย
แต่มันปันไปชื่อแต่อัลบอลยิงล็อกมิงมันก็มิงจ่อจ่อต่อชื่อบอลยิงล็อกมิงเจ๊งนะ
แต่สิ่งหน่อย
ไม่ได้
นอนนำขึ้นรถผมไปอีกแล้วบ่
อืม
อีกกี่วันอีกอาทิตย์หนึ่งหมอเปิด
มันจะอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่นะมั้ง
เสาร์อาทิตย์
แม่
เสาร์อาทิตย์เบิ้งหมอลำก่อน
แม่จะเอาอีก
เออเสาร์
แม่จ๋า
อาทิตย์แหละ
วันอาทิตย์
แม่กินหนูเอาอีก
มึงหมอลำอยู่ไหนญี่ปุ่น งาน
นี่ไงก็จับเอาให้มันขึ้นมาให้
คนบ่ขายก็บ่มีหมองกินอะไรต้องไปกินไก่แล้วเลย
โอ้เขามารับมาเล่นงานแต่งเลยนะ
ใช่
ยะจะนับเลย
จำต้องคุยมาเพิ่งยืงต้องไง
จะนับเลย
โต๊ะจีน
ผมลิ้นทั้งไง
อืม
เบอร์เบอร์นาแต่พอมีกินบ่มีกินนมผักสราไม่ผักดอกรอเจี๊ยบนี่
มันผักเต้
เต้แบบแบบคนบ่คือนะไปเฮ็ดแบบขี้ลายแห้งนะ
อ๋อเขาจัดโต๊ะจีนแล้วเขาก็เอามาลำมาเล่น
อืมอืม
โย้ย
ตอนเช้าอ่ะ รถแห่แต่งเสร็จก็น่าจะเที่ยงหมอลำถึงหกโมงเย็น
โอ้จะนับเลย
คนสวย.